เส้นแรกเวลาเราครอบแบบเราควรจะเอาเส้นเอวนี้เป็นหลักมาก่อนนะคะการวัดลงยังไม่เอานะคะ
เห็นชัดเวอร์ <laughs> เอาสีลง
คำว่าแม่แบบเส้นคุณจะต้องชัดเจนนะคะไม่ใช่ว่าพอมาครอบแล้วก็ งมซาวหากันอยู่นั่นแหละ
ไปซื้อดินสอสีอ่ะดินสอสีของครูค่ะ
เอาสีลงด้วยหรือคะครู
ก็แล้วแต่เรานะคะ
อันนี้มันเป็นดินสอสีธรรมดาหรือว่าดินสอเขียนภาพ
ไม่งั้นมันมองไม่เห็น
บวกจีบโอเคโอเคตีกรอบ กรอบสะโพกได้อะ
ครูพรนี่มันเป็นดินสอเขียนผ้าเหรอคะ
ไม่
สอสี
เขียนกระดาษนี่ อ่าเอวหารสี่บวกจีบ
เก้าสิบ
เจ็ดซมนะคะ จีบแรกก็คือสี่ สองสองระยะห่างเออโอเคโทษทีรอบเอวเท่าไหร่เนี่ย
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบหารสี่ได้เท่าไหร่คะไม่บวกสองนะสิบสองจุดห้าเอาจำนวนเต็มมันมาก่อนนะฮะยี่สิบสองจุดห้าคลิกไว้ที่เส้นเอวแล้วบวกอีกเจ็ดเซน
โอเค
ไม่ถึงไม่ได้
เออมันโล้นอ่ะอ้วนก็ทำมาก็โล้น
ไม่พอ
กระดาษไม่พอ เวลาเราทำกางเกงมีเกล็ดเนี่ยมีจีบเนี่ย เราจะใช้เส้นแรกเลยก็ได้นะคะได้หมดเลย พื้นที่เขายังมีอยู่ครูเลยใช้เส้นที่ปรับแล้วนะคะ ยี่สิบสองจุดห้านะคะ แล้วบวกอีกเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดเซนนะคะ เส้นที่สำคัญที่สุดเลยคือเส้นเอวนี่แหละค่ะตั้งไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็วาดค่ะ เห็นไหมคะว่ามันต้องล้ำจากสะโพกไปมันถึงใส่สบายไงคะ
อืม
กางเกงมีจีบจะต้องไม่รัด นึกออกไหมคะมันก็เลยครูถึงได้บวกสองเซนแล้วมันจะสไลด์โครงสร้างเดิมของเราก็คือแม่แบบของเราเลยก็คือ เส้นสะโพกนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ถามว่าพอมันมีจีบแล้วมันเย็บจีบก็ไว้เท่ากับเอวเราแล้วเสร็จแล้วหลวมเหมือนกางเกงสแลกผู้ชายอ่ะ กางเกงจีบจะออกมาเป็นแบบนี้จะใส่แล้วหลวมๆ เราบวกเด็กถ้าบวกจีบเท่าไหร่คะเจ็ดเราก็ต้องให้ข้างละ อันนี้สองเซนก่อนอันดับแรกก็คือสองสองเป็น สี่
สี่
แล้วก็ระยะห่างเหมือนกันกับที่เราทำกระโปรงเลย
สี่
สี่
จะเป็น สามจุดห้า หรือสี่ก็ได้นะคะถ้าบางคนน้อยอ่านี่ครูกำหนดสี่แล้วกันเนาะระยะห่าง แล้วก็เกรดเราเหลือเท่าไหร่คะ
สาม
เหลือสาม
หนึ่งจุด
เห็นไหมฮะ โอเค balance เสร็จแล้วนะคะเราก็ขีด เส้นนี้ลงไปถึงเส้นเป้าเลยนะคะ
อืม
เส้นเป้าเลยนะคะ อันนี้เราแบ่งครึ่งเนาะแล้วเราก็ ตั้งการตั้งฉากนั้นจะตั้งที่เส้น เส้นนี้ตั้งฉากแบ่งครึ่งนะฮะเสร็จแล้วก็ขีดลงไป ครึ่งหนึ่งของเป้าและสะโพกนะคะแล้วหนูก็ขีดนี้ลงไป ทีนี้กางเกงมีจีบเนี่ย บอกได้เลยว่า ถ้าเราจะเย็บจีบ ปล่อยหรือว่าเราเราจะปล่อยจากเส้นเอวเลยก็ได้แต่เราต้องเย็บด้ายห่างลงไปให้หมดเลยเย็บลงมาสุดเลยแล้วเราก็รีดเหมือนเรารีดกระโปรงอะค่ะเพื่อให้มันรีดให้มันตายเลยนะฮะถ้าเราเราไปสังเกตกางเกงสแลกของผู้ชายอะมันจะรีดเนียบมากนะคะเส้นนี้มันก็จะเป็นเส้นสันขาที่เรียงลงไปเลย ตามจีบแรก นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราจะเย็บอ่าเราต้องเราเย็บลงมาแหละเอาสักสี่เซนหรือสามเซนก็ได้นะฮะ ก็ต้องใช้ นี่ค่ะ นี่เราอย่าลืมปรับเอวนะคะ การปรับเอวเราจะต้องปรับทีหลังนะฮะก็คือ เส้นนี้ นี่คือกางเกง มี จีบ นะฮะ กระเป๋าล่ะ อันนี้เรามาแต่งใหม่แต่งข้างให้มันให้มัน slope ลงไปให้สวยงาม
ใช้กระบอก
นี่สวยแล้วกระบอกจะตรงๆก็เอาเท่ากันก็จะเป็นทรงตรง
ห่อข้าง
บานออกไปก็จะเป็นขาม้านิดนึงนะฮะ
ทำ เอาเรียบเลยเลย
เห็นตัวที่ครูทำใช่ไหมมันตัดแยกจากนี่ขึ้นมาเลยตัวที่ครูให้เราดู เช่นเดิมค่ะเราก็จะติดซิปประมาณเท่าไหร่ไม่เกินเจ็ดนิ้วเอาสักหกนิ้วก็พอเนาะ แล้วก็เท่าไหร่คะวัดเท่าไหร่ตรงนี้
สามจุดห้า
สามจุดห้าถ้าใครตัวเล็กก็
สาม
สามก็พอนะฮะ ถ้าสมมุติว่า ในวันนี้เราทำ เราก็ยังวิ่งโลดเล่นอยู่กับมันอย่างน้อย pattern ถ้าเราทำเป็นเราควรจะเรียนทำไว้อย่างน้อยนะมันสามารถทำ pattern ขายได้ อันนี้ทำไม่เคยชินนะฮะเพราะเวลาเราไปตัดเราก็ ไปตัดได้ โอเคค่ะเรียบร้อย สำหรับด้านหน้าด้านหลัง ทีนี้ด้านหลังอะนะคะเราก็ ทำไงคะทำเองได้ไหม แค่เติมเกล็ดลงไป รอบเอวหารสี่บวกเกล็ด หนึ่งจุดห้า ข้างหลังอะนะฮะ
มีเก็บที่แล้ว
มีเกล็ดด้วย นี่ค่ะเส้นหลักก็เรียกว่าเส้นเส้นเมน ไอตัวที่ การเรียนตัวเกิดขึ้นเนี่ยครูได้มาจากที่ครูไปอบรมที่กรุงเทพแล้วมีร้านหนึ่ง เขาสอนพวกครู เกตไซส์อ่ะ สอนพวกครูทำเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะแล้วเขาก็ สอนพวกครูเอากระดาษนี่มาก๊อปปี้ก็เป็นสิ่งที่โชคดีที่เราได้ไปเรียนรู้ไม่งั้นเราก็ แม่แบบแล้วก็สร้างแล้วก็ก๊อปปี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าอันไหนเบี้ยวอะนะคะครูก็เลยอันนี้ก็ ไม่แค่เส้นหลักเรายังมีอยู่เลยสะโพกเราก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ตอบครูเลย เป็นใบ้กันเลย อ่ะเรามาดู รอบเอวเราได้เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็บวก หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมคะ เราวัดดูสิว่ามันอยู่ตรงไหน
ยี่สิบสี่
อันนี้เส้นนี้ใช่ไหมคะที่เราวัดขึ้นไปแล้วเนาะ ยี่สิบสองจุดสองจุดห้า อยู่ตรงนี้นะคะบวกอีกเท่าไหร่คะ
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า อ่าดูสิ มัน นะคะขีดเชื่อมไปหาส่วนสะโพกเช่นเดิมค่ะ เห็นไหมฮะมันก็สไลด์ไปที่เดิม มันก็รับกันแล้ว ง่ายง่ายที่เหลือยากหมด ส่งรูปคนแล้วก็ต้องลงที่ไม่ขอชอบเอาไปทำข่าว อ๋อมีดาบ มันแค่ อ่าเรามาดูการกำหนดเกรดนะฮะเราก็แบ่งครึ่งใช่ไหม แล้วก็ วัดไปยังไงเอ่ยคือจำไม่ได้แล้ว
เราเดินทางเข้า
วัดออก
วัดเข้า
ดวงไม่เป็นท่าเลยค่ะ
วัดเข้า
แล้วก็ทำยังไงคะ
ตั้งฉาก
ค่ะ
ตั้งฉากเก็บยาวเท่าไหร่คะ
แปด
แปด
อย่างนี้ยาวยาวสักเก้า ตูดยาวเกิน
เก้า
แปดเก้าสิบแบบได้หมดอันนี้ก็ฉีกขึ้นใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะเวลาเราไปเย็บขอบไหมคะ เราจะติดซิปหลังก็ได้นะคะ
ชิดหลังค่ะ
ที่ซื้อหลังง่าย
ร้อยร้อย
อืม นี่ค่ะอย่างนี้ อันนี้ กระเป๋า
เข้ากระเป๋ามันสิ เอา เอาเถอะ
เวลาเราจะก๊อปกระเป๋านะคะ เราต้องติดเกล็ดนะ เราจะต้องติดเกล็ดนะคะ แล้วก็ทำการขีดเส้นนี้ออกมา เส้นกระเป๋าออกมา อันนี้เป็นกระเป๋าข้างเฉยๆให้ครู ติดเป็น หา หาและหาตำแหน่งของเกล็ดละ เรามาหาตำแหน่งของเกล็ดแล้วนะคะ รอบเอวเท่าไหร่คะ
สิบแปดจุดเจ็ดห้า รอบเอวเป็น
สิบแปดไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอันของกางเกงครูให้
เจ็ดสิบสามหารสี่
คุณครู
สิบสาม ทั้งที่ครูเจ็ดห้า เจ็ดสิบสาม สิบแปดจุดสองห้าต้องเรื่องครู อาจจะหมดแล้วค่ะ
สิบแปดจุดสองห้านะคะ เราก็ต้องถ้าสมมติว่าเราวัดจากนี้เข้ามาหนึ่งเซน เราวัดจากเส้นเป้าหน้ามาหนึ่งซมแล้วเราก็วัด ออกมาเท่ากับ สิบแปดจุดสองห้า แล้วก็บวกเกรดอีกสามเซน นี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ออก ตอนนี้เรายังเรายังอยู่ข้างบนอยู่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นนี้เลย นะฮะ เขาเป็นซิปหน้านะฮะ เราจะใช้ซิปอยู่ที่สี่นิ้ว ประมาณสี่นิ้ว หรือสี่นิ้วครึ่งก็ได้นะฮะ แล้วก็สามจุดห้า สามเซนพอเพราะว่าเจ้า
เล็ก
เจ้าเอื้องตัวเล็กนะฮะ เสร็จแล้วก็สามารถขีดเส้นนี้มาที่นี่ได้ นะฮะ แล้วก็ทีนี้ตัวที่สำคัญที่สุดเลยคือเกล็ด คือเกล็ดในส่วนนี้ นะคะตรงนี้จะเป็นเกล็ดจะอยู่ที่เส้นสันขาเลยเส้นที่เป็นจีบๆเนี่ยค่ะ สันขา ที่เขาเรียกจีบตรงนี้มันจะเป๊ะกันมากเลยนะคะ แล้วก็บวกเท่าไหร่คะข้างละเท่าไหร่ ข้างละหนึ่งจุดห้า นะคะ
เจ็ดลบผมไม่ออก
ข้างละหนึ่งจุดห้า ก็เป็นสามเซนเนาะ เราตีลงมาเลยค่ะถึง ไม่ต้องตีลงไปสุดนะคะสำหรับเกล็ด แต่ตัวนี้เรื่องจะ ปล่อยไหมคะ จะเป็นจีบปล่อยหรือว่าเย็บตาย
เย็บตายสิ ตายไป
ไม่มีใคร
ถ้าเย็บตายต้องเป็น หนึ่งจุดห้า ถึงสอง
อืมตาย
ถ้าเป็นสามจะถูกเย็บปล่อย
อ๋อ
ถ้าเราเย็บปล่อยนี่คือเย็บปล่อยแต่ถ้าเป็นจีบเย็บเหมือนกระโปรงก็จะใช้เกล็ดน้อยลง
อืม
นึกออกไหมฮะ
จีบน้อยลง
เมื่อกี้กูเห็นมีแบบอยู่สองแบบด้วยกัน
ใช่ใช่เอาสีชมพูนะใช่ไหม
แล้วก็เวลาเย็บเราเย็บบอกลงมาประมาณสองเซนแล้วก็ปล่อย
เอานี้ก็ได้
เนี่ยเย็บลงมาสองเซนแล้วเราก็ปล่อย เป็นจีบปล่อยแต่เวลาเราเย็บเราเย็บปุ๊บเราก็ได้ห่างลงมานะคะ เราจะเอาออกตอนที่เราจบงานทั้งสิ้น เห็นไหมฮะคล้ายกันแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้ก็คือบวกเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดห้า ถึงสองแล้วก็วัดลงมาสิบเซน เท่านั้นเหมือนเราเก็บกระโปรงทุกอย่างอะค่ะ อันนี้อันนี้ตัวสีชมพูเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเกล็ดแบบจีบ อ่าแต่ถ้าเป็นตัวเมื่อกี้ ถ้าเราวัดออกมา เราก็จะหาค่าของเอวก่อนแล้วก็บวกเกล็ดเท่าไหร่คะ สองเซนหรือ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งจุดห้า แล้วเราก็โค้งอันนี้พูดถึงตัวนี้นะคะ การหาสัดส่วนของสะโพก การหาสัดส่วนของสะโพกถ้าทุกคนถามครูว่าครู หนูจะวางยังไงอ่ะครูก็ตอบพวกเราไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องสไลด์หาในส่วนที่มันได้จริงๆนะฮะ ในส่วนที่มันจะมาสโลปหาตัวนี้ที่ไม่มีความแตกต่างเลยทุกอย่างมันต้องเนียนไปด้วยกันนะฮะ อันนี้คือ เกล็ด นะฮะ เสร็จแล้วเราก็มาวัดข้างละจุดเจ็ดห้าใช่ไหมคะเพราะครูบวก หนึ่งจุดห้า เราก็วัดมาข้างละจุดเจ็ดห้าก็เป็น เกล็ดจะยาวเท่ากับเกล็ดกระโปรงเราก็คือสิบเซนเท่านั้นเองนะคะ เห็นไหมฮะในตัวเดียวกันเราก็สามารถทำได้อันนี้คือตัวนี้คู่กัน ใช่ไหมคะ
ห้าหนึ่งเจ็ด
เราต้องไปเขียนสูตรมันใส่เข้าไปในนี้ นี่คือเสร็จแล้วนะ ด้านด้านหน้า อันนี้เกล็ดจีบ เก็บจีบเป็นอย่างนี้ เป็นเกล็ดและจีบ
โอเคเก็บจีบ
อ่า ทีนี้เราก็มาแต่งว่ากางเกงเรามันเป็นทรงอะไรคะ ออกจากขาม้านิดๆถูกไหมฮะ ไม่ถึงขนาดม้ามากนะฮะ นี่บ่งบอกให้รู้ว่าเป็น กระดุม เป็นซิป เป็นเป็นติดตะขอด้านหน้า โอเคเราก็มาแต่ง นี่พอเราได้ทรงแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราอาจจะวัดพอดี หรือว่าหลวมนิดๆก็ได้ มันก็จะเข้ามาแบบมันจะพอดีตรงช่วงเราลงไปแล้วก็ไป เทออก ขอทดลองหน่อย ยกขาขึ้นนิดนึงลบหนึ่งจุดห้า
แปดจุดห้า
เท่ากับเก้าจุดแปดจุดห้าโอเคแหละอดทนแล้ว
แปดจุดห้า
ไม่ต้องหลอกหรอก อ่ะเสร็จแล้วเราก็แต่งในสัดส่วนของมันก็คือให้มันให้มัน slope ไปใน ให้มันไปในแนวเดียวกัน เราต้องฝึกนะฮะ ถ้าเราจะเป็นช่าง pattern นะฮะ เนี้ยค่ะ
มันเรียน
มันจะ มันจะเนียนไปด้วยกัน ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่หักมุมนะฮะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ด้านหน้า กระเป๋าล่ะคะ เจาะไหม
ต่อหน้า
กระเป๋าข้าง
เจาะไหมคะ แค่กระเป๋า กระเป๋าข้าง
กระเป๋าข้าง
กระเป๋าเฉียงนะฮะ ลักษณะของกระเป๋าจะเฉียง สามเส้นค่ะ การตกแต่งกระเป๋า อันลงมาสิบหกเซนค่ะ จากนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็ สิบหกเซนแล้วก็วัดลงมา ห้าเซน หรือจะที่เส้นสะโพกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ นี่คือรูปของกางเกง แล้วเราก็จะก๊อปปี้จากเส้นนี้มานะฮะ
อืม
อันนี้จะคล้ายๆกับ ชายเสื้อ อ๋อ ชายเสื้อค่ะยังไง ตัวนี้ครูจะให้เราใช้อ่า ไอ้นี้นะคะ ใช้ผ้าดามก็จะมีผ้าดาม การเย็บก็จะต่างจากตัวนั้นนิดหนึ่งก็กระเป๋าออกมากดรอยให้หมดด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วไปด้านหลังในเมื่อเราได้ไปด้านหลังไหม
อืม
ไม่ใช่เส้นของ เส้นที่เราจะทำนะคะเราจะไว้เลยนะเส้นเอวเนี้ยเราตั้งซื่อกับ แล้วเราได้แนวนี้ละ อ่าเรามาดูสิคะว่าเส้นนี้อยู่นี่ เส้นนี้อยู่นี่ข้างหน้าเราออกข้างเท่าไหร่คะ
หนึ่ง
ข้างละหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันก็ต้องหนึ่งเช่นเดียวกัน
อืม
แล้วในการออก ทีนี้เรามาดูเส้นจีบ ข้างหลังครูกำหนดให้มีเกรดหนึ่งนะคะ สิบแปดจุดสองห้า สิบแปดจุดสองห้าต้องตั้งอยู่ที่เส้นเอว บวกเกรดอีกหนึ่งจุดห้า โค้งผ่านไปเลยมันจะไปที่ไหนก็เรื่องของมันนะ นี่ถูกแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ดูการกำหนดเกรดว่าเกรดเราจะต้องวางอยู่ที่ไหน เกรดไม่ได้วางอยู่ที่นี่ เกรดไม่ได้วางอยู่ที่เส้นสันขา นะฮะเกรดจะถูกแบ่งครึ่งจากเอวนะคะ แบ่งครึ่งจากเอวแล้วก็วัดเข้าไปที่ข้างในเหมือนตัว จำกระโปรงได้ไหมคะนั่นแหละ เหมือนกระโปรง ถูกแบ่งครึ่งแล้วโยกไปที่ด้านใน ตั้งฉาก ตั้งฉากคำว่าตั้งฉากหมายถึงแบบนี้ นะฮะคือตั้งฉาก เกรดยาว แปดเซนค่ะ แล้วก็ขีดลงไป จบแล้วค่ะ สำหรับกางเกงตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะคะ สิบแปดจุดสองห้า
มันจะลอง
โอเคไหมครับ?